สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ
ตายเลยตายเลยตาย ตายแล้ว
<laughs> จักว่าเฮ็ดอีหยังเนาะ
หยิบเป้า
อันนี้คือการเป่าแคนเด้อค่ะนี่
เอาดีๆเป้า เอาไป
พี่อ้นว่าให้เป่าแคน
เอาไป เอาเออ เออเอาไปเป้าเอา
เออ งัดทั้งงัดทั้งกระโตะก็เป็นเด้อค่ะนี่ โอ้ยเฮ็ดได้ซุอย่างเด้อค่ะนี่เลิศลักษณ์
เอาไปเป้า เอาแล้วเป้า
เพิ่น
เอาแล้วเป้า เอา
อ้ำเพื่อกล้วยผมเฮ็ดเป็นหมดค่ะพ่อ
เอาพอดีเป้าพอดี เป้าไปเป้า
เป่าแห้งเพิ่นบ่ได้ยิน
เอา
อืม
เอา
การงัดพร้อมเด้อค่ะนั่นขาที่หักออกมานำเด้อค่ะนั่น
เอา เอา เอาเลยเป้า
โอ้ยพี่อ้นเอ้ย ลาบเป่าเมื่อยแล้วให้กิน
อันนี้
หลายๆแน่ อันนี้คือการ เพิ่นสิลงเด้อค่ะนี่ อือ ลงไปไสน้อ โอ้
ไป
โอ้เอาใส่ตูดเบิ่งบัดนี้
ไปตุ๊ดไปเร็วไปไป
อืมบ่มีดนตรีดนตรีในหัวใจเด้อค่ะนี่ใส่ตูดเด้อค่ะนี่ พี่บอกว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่ะเพื่อ กล้วยเด้อค่ะนี่เพื่อกล้วยค่ะเฮ็ดได้กินหมดเลยค่ะนี่
ไปตุ๊ดไป
มือมือมือหล่ะคือบ่โชว์คือแน่
มือบนสูง
เออ
ไปไปใส่ตุ๊ดไปไปไป
หือหือหือดากยังไปตาตีแท้
ไปไปเออไปไป ไปไป มา
มาหยังล่ะเขาบ่ได้ให้ขึ้นโต๊ะได้ลูกนั่นขึ้นอีกแล้วโอ้อยากขึ้นแฮงพุ่น มา ขึ้นอย่างเดียวเด้อค่ะนั่น สิขึ้นไปไสละว่านั่น กินกล้วย ขึ้นเก่งล่ะเด้อค่ะนี่ บ่ย้านหยังเลยพุ่น เขาสิโชว์อีหยังอีกเนาะค่ะนั่น
มุนไป มุนไปเร็วๆมุนนี่มุน มุนนี่มุน มุนนี่มุน ยืนเออมึงตกยืนนี่ มุน
สิลงเด้อค่ะนั่น
มุน
สิลงแล้วสิลงแล้ว สิลงแล้ว
มุนไปมุน
บ่งึดดอกพี่อ้นเอ้ยอยู่ข้างล่างยังม่วนกว่าตาน้อยก็สิงน้ำกล้วยเด้อค่ะนี่
มุนใส่ขาลงไป
อื้ออื้ออื้อ
ใส่ขาเลย
เพิ่นเพิ่นโอ้ยจะไว้หยังเนาะ เพิ่นโชว์เด้อค่ะนี่ เพิ่นขี้เสิน
มุนเลยมุนดีเลยมุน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 ดีมุน
เออ หมุนแล้วก็ตาน้อยก็สิสิงสิงอีกเด้อค่ะนี่
มุน
สิ่งหยังสิ่งแนมกล้วยน้ำคู่เด้อค่ะนี่
มุน
อื้องัดปานใดก็จะได้กินบ่น้อว่าซั่นงัดยามใดขาที่หาก็ออกมานำเด้อค่ะนี่ อื้อ
มุน
อื้อ
มุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุนนี่
ยามใดสิได้กินน้อว่าซั่นเฮ็ดจนเมื่อยล่ะพี่อ้น
เอา
โอ้ยแม่บอกว่าเฮ็ดจนเมื่อยแล้วเซาเฮ็ดเลยค่ะนี่จะแม่นฮู้คัก
ครับ เอามาเลย ครับ
ครับอยู่ไสล่ะลูกครับเสียงแฮงไงอึบ
ยัง
อู้หุ่น
ยัง
สวัสดีครับแม่แม่เร็วๆพุ่น เพื่อนึกกินเนาะหลายเฮ็ดได้หมดเด้อค่ะนี่
เดิน หยิบ ขากินกล้วย
กินมื้อละคุทั้งสีเด้อค่ะนี่
ไป ไป ไปเป่าไปเป่าเป่าละเป่าเป่าเว้น เป่าไปซ้ายซ้ายน้ำซ้ายซ้ายซ้าย เป่าซ้ายขานี่เป่านี่ ซ้ายไปเป่าเป่า ซ้ายไปซ้าย ซ้ายเออ
เออ
เออซ้ายไปเออ
เข้าไหว้สายเด้อค่ะนั่น
ซ้ายไปเออซ้ายไปซ้าย
โอ้มีแห้งเป่าแห้งเขาเป็นหนุ่มแล้วเด้อค่ะนี่เป่าเสียงดังแห้งเด้อค่ะนี่นี่สิไปเต้น
ซ้ายเออ
หัดเต้นไว้สิไปเต้นแข่งกันกับพ่อทองคำเด้อค่ะนี่
ซ้ายไป ซ้ายเออ ซ้ายไปเออนี่แหละ ขาขวานั่งขาขวานั่งเปลี่ยนขาเปลี่ยนขาเลยขาขวาเลยขาขวาขาขวา
เปลี่ยนขาบ่เป็นพี่ว่าให้เปลี่ยนขาเด้อค่ะนี่
ซ้ายไปเออซ้ายไปเออ
อู้เปลี่ยนเป็นเด้อค่ะนี่
เออซ้ายไปเออ
ว่าแต่ลืมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ขามาคือก่อขึ้นเทิงแท้น้อ ไปส่วนน้องดาวเต้นบ่ว่ามื้อนี้
เป็นยังไงครับ ครับยัง เต้นกันเลยเต้นกันเลย
มื้อนี้ลืมหมวกแดงเด้อค่ะนี่
เต้นกันเลยเต้นเต้นเต้นเลยเต้นใส่ไปยก ยกเร็วยกเร็วยก ยกเร็วเบามวย ยกอย่างบนเออยกไปยก โอ้คุณนายขึ้นไปนอนทั้งเงียน ยกเลยยกยกเลย
มารวย มารวยย่านแห้งเด้อค่ะนี่ขึ้นไปนอนตั้งเฮียนเด้อค่ะพุ่น
ยก เบาไม่บ่แม่นใส่ขาไม่ลูก ลืมแล้วลืมแล้ว ใส่ขาลูกใส่ไปเออใส่ไปใส่ไปใส่ไป ไอ้ใส่ขาแม่นใส่ตูด
เอ
โอ้ย
อตามใจชอบเลยบัดห่านี่ท่าได้ก็ได้ว่าซั่นท่ามั่วว่าซั่น
ใส่ขาลูก
พี่บอกว่าใส่ขาน้องมั่วอย่างเดียวเด้อค่ะใส่ตูดอย่างเดียวใส่หัวอย่างเดียว
ใส่ขา ใส่ขาลูกใส่ขาลูกเออ
อืมเออเขาบอกว่าใส่ขาแบบนี้ลูกขนาดพี่อ้นก็ยังลืมแล้วเด้อบัดนี้
ใส่ไป เออนั่นแหละใส่ขาเออ ใส่ขาไป
อืม
อืมทั้งใส่ขาทั้งใส่ตูดขาขวาลูกสลับขาลูกขาขวาลูก ขาขวาเนี่ยขาขวาเบาบ่แม่น เออใส่ไปโยกไปโยก
บ่ใครได้เต้นเด้อค่ะก็เลยลืม
โยกไป
งัดอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ได้ท่าใหม่มาล่ะงัดก็ได้กินว่าซั่น
อืม ใส่ไปลูกใส่ขาลูกใส่ขา น่ะใส่ขาขวาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ใส่ไปเลยใส่ไปบนใส่ไป เอ๊ะโยกไปโยกโยกไปโยกโยกไปเออใส่ไป
ถนัดขาซ้ายเด้อค่ะพุ่น พุ่นคุณนายมารวยลงจากเฮียนแล้วเด้อค่ะพุ่น
ใส่ไป ขา
บ่นอนข้างล่างเด้อค่ะนั่นนอนตั้งเฮียนเด้อค่ะคุณนายมารวย
ขาขวาล่ะ ขาขวาล่ะเอ๊ะใส่ไป
<laughs> มา
ใส่ไปเร็วเอ๊ะใส่ไปเออนั่นแหละ
มารวยว่าเอ๊ะพี่เลิศลักเฮ็ดอีหยังน้อคือเป็นแบบนี้น้อ
ใส่ขวาไปเอ๊ะ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละเออใส่ไป
เขาสิหัดอีหยังน้อก็หัดพี่เลิศลักเฮ็ดหยังนี่มารวยงงยืนเบิ่งเด้อค่ะนั่น
ใส่ไป ใส่ไปเร็ว ใส่ไปมือบนเอ๊ะใส่ไป ใส่ไปเลย ใส่ไปเออนั่นแหละเออ ครับลูก ครับ ครับเร็ว
ตาหน่อยสิ่งมาเนาะมันรวยนอนแนมด้วยค่ะนอนให้กำลังใจ
ครับเร็ว ยัง
เสียงหายไปใส่น้อ
ยัง ครับ
มิด เอ้ยเสียงแหบแล้วเสียงแหบแล้วให้กินซะ อืม <laughs>
บ๊ายบายเรียนแล้ว
พี่อ้นเขาแต่งตัวสิไปโรงเรียนแล้วเด้อกัน
มานี่ดู นี่ดู นี่ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยฮึบ นี่นี่นี่
อย่าว่าขึ้นเฮ็ดหยังอีดอกพี่อ้นก็ได้
เสร็จแล้ว เสร็จ อ่า ลงยัง
เอาแล้วพุ่น
ไหน ขึ้นแล้ว เอาไป เอาไป
จ้าอีอย่างใดพี่อ้นก็ได้
เอาไปเอาไป เอาไปเปล่า
หลาเฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะนั่นทั้งงัดทั้งงัดทั้งเป่า
เอาไปเออ เอาไป เอาไปเปล่า เอาไป
เป่าอย่างเดียวเด้อค่ะนี่แห้งหลายค่ะ
เอาไป เอาไปเดี๋ยว
คอยก็เป็นแห้งก็เป็นเด้อค่ะนี่
ไปลง เอาไปเป่า เอาไป เอาไป
เอาขายเหียน
เอาไปเป่า เอาไป
ขายเหียนเด้อค่ะนี่
เอาไป เอาไป เอา ซ้ายขาน้ำ ซ้าย ซ้ายขาหนึ่งซ้าย ซ้ายขาน้ำซ้าย ซ้ายขาหนึ่ง เบาซ้ายขาหนึ่ง ซ้ายไปเถอะซ้ายไป เบาดีดี
แห้งหมด <laughs>
เอา
แห้งหมดเด้อค่ะนี่ เขาหูดีถ้าบ่เฮ็ดแห้งหมดสิบ่ได้กินกล้วย
บนเบาเติมพลังกันแล้ว
เติมพลังแล้ว เติมพลังแล้วก็กินกล้วยกินกล้วย
บนหยิบ เบาไป ใส่ขาน้ำ ใส่ขาเลย
ใส่ขาเอิ้นว่าใส่ขา
ใส่ไป ใส่เออนี่ละใส่ใส่ไปเป่าไปน้ำ
เออ เออพุ่น เอ้ย
อ่าแขนหาย
คือบ่มีเสียง
โอ้ย
ใส่ผิดข้างเด้อค่ะนั่น <laughs> พี่อ้นใส่แค้นผิดข้างเด้อค่ะนี่
เอา
<laughs> แล้วพ่อตะเป่าบ่ดังเนาะพี่อ้นเป่าแค้นผิดข้าง
เอาไปเอาใส่ ใส่ใส่ขาน้ำ
ใส่แค้นผิดข้างพี่อ้นก็มั่ว มั่วแห้งเนาะล่ะ
ใส่ ใส่ไป
หล่าเป่าจนว่าจะได้ก็บ่ออกเป่าใส่แค้นให้หล่าผิดข้าง
ใส่ไป ใส่ไป ใส่ขาหัวเยอะแล้วหัวเยอะแล้วมึง ใส่ไป
อืม
ใส่ไป
นี่แหละ
ใส่ขวา ขาขวาเนี่ยขาขวาเร็ว
บ่ฮู้จักขัวเด้อค่ะนี่ ฮู้แต่ซ้าย
ขาขวาเนี่ย
เออ
ตามไปเออ
โอ้ยฮู้อยู่แต่ละเนาะ โอ้แม่ขอโทษเด้อแม่เว้าผิดว่าหลาบ่ฮู้หลาเก่งอยู่แล้วล่ะ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรเด้อค่ะที่ให้ที่อยู่อาศัยครอบครัวน้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคเด้อค่ะ ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์นำแน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์เด้อจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจเด้อจ้า ให้แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ขอให้มีแต่ความร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อจ้า ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลายแต่ก็ฮักโดนๆนำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ อะครับก็ลูกครับก่อน
ขาเร็ว ขาเร็ว ขาเร็ว
อืมบ่ครับดอกนี่ สวัสดีค่ะ